สวัสดีครับพบกับ GotGolf mixed garden เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาไปชมผักหลังบ้านกันเนาะนี่อันนี้ก่อน อันนี้เป็นลิ้นจี่นะ ลิ้นจี่นะครับ มีฝรั่งด้วยนะมี มะพร้าวมีมะม่วงนะครับแล้วก็นี่ มีผักหลังบ้านพื้นที่ไม่เยอะครับ อันนี้ผักอะไรนะแม่แจ็ค อันนี้เป็นผักสลัดรวม นะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปลูก นี่ผักบุ้งครับผักบุ้งสวย นี่ครับ ตอนนี้เลย ยังมีก็ พวกเฟิร์นนิดหน่อยไม้ประดับก็มี ข้างหลังตรงนู้นนะครับอันนี้จะเป็น พวกผักยาว ครับนี่ดู นี่ครับดูผักยาว สูงแล้วนะ ยังไม่ออกลูกนะครับ อันนี้เป็น green oak ฮะ นี่เป็น green oak ไอ้ green cos นะครับพูดผิดอันนี้ เมื่อวาน ตัดไปแล้วนะไปกิน หมูกระทะไปแล้วครับอันนี้อร่อยมากเลยนะ กินหมูกระทะนะ อันนี้อะไรนะมาเจ๊ก มาเจ๊กอันนี้อะไร มาเจ๊กนี้ต้นอะไร อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้แต่อร่อยเหมือนกัน นี่มะละกอฮอลแลนด์ต้นเตี้ย นี่มันแบบเตี้ยมากอะออกลูกแล้วนะ ต้นเตี้ยแค่ประมาณ แข้งกว่าเอง แล้วก็มีแตงกวา นี่ครับแตงกวาออกดอกแล้วนี่ แล้วก็มี ข้าวโพดนะครับข้าวโพด ฝรั่ง แล้วก็กล้วย กล้วยก็จะมีกล้วยน้ำว้านะครับอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะพันเตี้ยนะ สูงแค่นี่ลงให้ดู ประมาณแค่ หน้าอกเอง หน้าอกได้ครับ เราจะมีกล้วยหอมกล้วยหอมเครือใหญ่นะ สูงประมาณสองเมตรเอง แต่ว่าเครือใหญ่มากให้ดูข้างใน นี่ครับหอมทองนะเครือสวยใหญ่มากดู อ่ะเดี๋ยวหาโม ครับเห็นไหมครับ เครือสวยใหญ่มากสูงแค่ประมาณสองเมตรเองครับกล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็มีเฟิร์นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ก็จะเป็น อันนี้กล้วยไข่นะ กล้วยไข่เลย เพิ่งปลูกนะ จะต้องดูกันว่าจะโตแค่ไหนครับแล้วก็มี กล้วยเล็บมือนาง มือนางนะครับ นี่เห็นไหม กล้วยก็เยอะครับ แล้วก็มีนี่ อันนี้บ้านเนาะก็ยังไม่ได้อัปเดต ยังไม่เสร็จเนาะ มีนี่ครับทุเรียนครับภูมิใจมากอันนี้ต้นนี้ประมาณ ปีกว่าแล้วครับปลูก ต้นค่อนข้างสูงนะสูงประมาณ สองเมตรกว่านะครับลำต้นใหญ่แล้ว นี่แล้วนึกว่าจะไม่รอดแล้วปลูกประมาณเจ็ดต้นนะครับรอดต้นเดียวนะ นี่ก็เกือบ เกือบแขนแล้วนะ ต้นเกือบแขนแล้วนะ ตอนนี้รอลุ้นกัน ก็มี ส้ม ส้มติดแล้วนะปีแรก เดี๋ยวให้ดู นี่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 ลูกใหญ่สุดอยู่นี่ ส้มจีนหรือเปล่าไม่รู้ต้องรู้ตอนจบตอนตอนที่มัน เหลืองอะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันส้มอะไร แต่ออกแล้วนะออกปีแรกครับ ผมลงก็มานี่นะนี่มานี่เลย นี่ครับ พื้นที่ไม่เยอะนะครับแต่ว่า จัดจัดเต็มทุกพื้นที่ นะครับ นี่ ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะ โอเคครับ ตอนนี้เป็นวิวหลังบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นทุ่งนา นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ กดถูกใจนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตตัวบ้านให้ดูต่ออีกทีนะ นี่ครับยังไม่ได้อัปเดตเลยตัวบ้าน นะครับ โอเคครับถ้าชอบก็กด ถูกใจ กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะ แล้วก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ